สวัสดีตอนหลังฝนตกครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า เราปลูกไม้ยางนาลงลงเชื้อเห็ดละโงกไปครับ นี่อายุอายุประมาณหกเดือน ต้นจะ สูงสูงเท่าอกละ ตัวนี้เป็นสภาพคลองไส้ไก่หลังฝนตกนะครับ อ่ามีปลาเดี๋ยวผมจะเอาปลาสลิดที่มันออกจากบ่อ ข้างบนมา ผมจะพามาดูนะครับว่า ฝนมันตกแรงมากนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังมีน้ำน้ำท่วมคลองที่มันเติมเข้ามาในคลองนี่นะครับ สภาพคลองไส้ไก่ ว่ามันระบบระบบน้ำมัน มันเป็นยังไงนะครับ น้ำมันถึงไม่ ตัวนี้จะเป็นปลาที่มันโตแล้วครับ ผมจะเอาขึ้นมาพักไว้นี้ แต่เขาก็ไม่ไอ้นี่นะครับ จะมีปลาพวกปลาช่อนปลา ปลาหมอปลานิลปลาทับทิม ปลาสวายก็มีครับที่ผมมาลงไว้ แต่ก็ใส่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้กันเผื่อปลาช่อนมันไปครับ ส่วนใหญ่พวกปลานิลก็จะไม่ไป ระบบน้ำครับ ระบบน้ำของคลองไส้ไก่ก็จะมีตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าฝนมันตกแรงผมก็จะบายพาสออกทางฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะไปลงไปไปไปคลองตัวด้านล่าง ต่อ ตัวนี้ฝนตกแรง ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นขนาดไซส์เล็กเลยครับ เนี่ยครับ น้ำน้ำมันก็จะไม่ล้นขอบคลอง ออก ออกมาฝั่งนี้ครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไอ เราระดับน้ำเราเราไม่อยากปล่อยแล้ว เราก็แค่ ยกตัวท่อตัวนี้ขึ้นมา อืม ตัวที อืม ยกตัวท่อตัวนี้แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป อืมเขาก็จะออกช้าแล้วครับ แล้วก็ต่อตัวนี้เข้าไป นะครับ เราอะไรค้ำยันไว้หน่อย พอดีถ่ายถ่ายแล้วฝนตกครับ เพื่อไม่ให้เขาล้มน้ำหนักท่อ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เพิ่มออกซิเจนให้ปลาด้วยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่อีกระดับหนึ่งครับ เพราะว่าหน้าดินหน้าดินฝั่งฝั่งฝั่งทางด้านที่กำแพงที่เราเห็นอ่ะ มันจะอ่าสูงกว่า อ่ะคลองตัวนี้ก็จะต่ำกว่า ตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีจะไม่มีขอบคลองนะครับ เพราะว่าเราจะกระจายให้ตรงนี้จะเป็นไผ่ ไผ่เลี้ยงน้องครับไผ่เลี้ยงน้อง นะครับ ตัวนี้ถามว่ามันล้นขอบคลองไหมมันก็ล้นครับ แต่ว่าพวกปลาทับทิมพวกอะไรนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ เขาจะไม่ค่อยอ่าหนี หนีไปกับน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยให้มันล้นนะครับ นะครับ ล้นเขาก็จะบายพาส น้ำออกจากนี้มันก็จะไหลตัวนี้จะเป็นต้นเผือก ปลาเผือกปลาเผือกเล็ก ฝั่งนี้ก็จะมีพริก เนี่ยครับลูกปลา ตัวนี้เป็นลูกปลาทับทิมนะครับเยอะมากตัวนี้เขาออกลูกเองครับ เพราะว่าบ่อนี้บ่อนี้จะมีแต่ปลานิลกับปลาทับทิม ไม่รู้ว่าเขาออกลูกไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า เพราะว่าเราก็จะปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติตัวนี้ก็จะเป็นอีกคลองหนึ่งครับ อ่าคลองตัวนี้ก็จะ ก็จะมี มีท่อมีท่อตัวนี้ที่ไหลมาก็คือน้ำน้ำมันน้ำจะถูกเติมจากคลองใหญ่ครับถ้าเกิดไอ้นี่จะถูกเติมจากคลองใหญ่อย่างเดียวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วน้ำเราก็จะไม่เสียครับเพราะว่าเราเราจะเพิ่มออกซิเจนให้ปลาตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมา ไม่ต้องห่วงว่าน้ำจะล้นขอบคลองครับเพราะว่าเราจะมีท่อ ไหลออกถ้าเกิดฝนตกแรงๆอ่ะฝั่งนี้ก็จะมี ก็จะมีน้ำไอ้ตรงนี้มา นี่มันก็จะไหลออกตรงนี้ หญ้ารกครับฤดูฝน นี่ก็จะเป็นพริก ครับแล้วก็เอียงท่อไว้ อ่าให้เขาบายพาสออกเลยถ้าเกิดระดับน้ำตัวนี้มันก็จะออกประมาณนี้ครับ อ่าฝั่งนี้ ตัวนี้ฝนตกเยอะใบ ใบเผือกเจอเชื้อรายังไม่ได้ตัดออก ตัวนี้ก็จะเป็นสวนผสมประสานนะครับ อ่าครับ นี่ก็เป็น มะละกอ เนี่ยครับน้ำเขาก็จะมาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเรากลับไป อ่า มาเร็วลูก อืม เนี่ยน้ำมันก็จะรินมันก็จะไล่ โดยเราอยู่กับธรรมชาติมันก็จะไล่จากจากที่ที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นะครับปลาเขาก็จะลอยน้ำ น้ำมันก็จะไม่ไม่เน่าครับเพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นเราก็จะปล่อย ปล่อยฝั่งนู้นที่มีต้นกล้วยครับที่ผมเดินไปเมื่อกี้ ที่เดินไปเมื่อกี้ก็ ที่มีที่มีแถวๆต้นกล้วยก็ เราก็จะ เราก็จะปล่อยปล่อยน้ำปล่อยน้ำที่เราไอ้ตัวนี้ของของขี้ปลานี้ไป ไปให้เขา เราก็แทบจะไม่ได้เติมปุ๋ยเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยางนาประมาณ ห้าสิบหกสิบต้นนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะปลูกไว้ที่สูงเพราะว่า เพราะว่าเราจะเอาเห็ดเอาเห็ดเอาเห็ดหลังจากที่ ที่ที่เพื่อนเขาออกแล้วเราจะออกทีหลังนะครับเอามาเอามาเอามาทำกินมันก็ ถ้าเกิดขายมันก็จะได้ได้ราคา อ่ะโซนนี้ก็จะเป็น ป่า ป่าไผ่ ครับก็จะมีปลาตัวนี้ผมยังไม่ได้เกลือ อ่ะ นี่ก็จะมีก็จะมีมีทุกอย่าง มีกล้วย กล้วยตัวนี้พร้อมพร้อมที่จะตัดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตัด ตอนนี้น้ำก็จะเต็ม เต็มคลองครับ เต็มคลอง ก็ปล่อยเขา เขาก็จะไม่ล้นตัวนี้ฝนมันพายุมันเข้าเมื่อกี้ อ่าครับน้ำก็จะไม่เน่าก็จะอยู่อย่างนี้ครับก็จะมีพวกลูกปลาสลิดพวกอะไร พอดีไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้เอากันสั่นมาไม่รู้ว่าจะวินวินเวียนเวียนหัวหรือเปล่าครับ อ่าโอเคครับก็คือ ก็จะประมาณ ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นระบบระบบน้ำ ระบบน้ำที่แทนที่เราจะเอา เอาจากบ่อบาดาลมาลดมาลดมาลดพวกต้นไม้ในฤดูแล้งเลยก็คือเราจะเอาจากคลองใส้ไก่เพื่อเพื่อทำปุ๋ยหมักให้เขาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทาง ป่าของพริก พริกก็ ก็โดน ฝนพายุเข้าเมื่อกี้ครับ อ่าน้ำก็ยังไอ้นี่เลยเพราะว่ามันก็ก็จะไอ้ค่อยๆไหลเข้ากับคลองใส้ไก่มันก็จะมี ไอ้แถวๆนี้แหละครับผมก็จะทำเป็นเป็นท่อให้เขาไหลไหลจากน้ำธรรมชาติเติมเข้าได้ครับ ผมก็จะเติมน้ำจากหัวบ่อครับถ้าน้ำถ้าน้ำมันลด ก็จะมาไปจากนู่นจากหอสูงผมครับ ก็จะเอาเอาน้ำเอาน้ำบาดาลขึ้นไปเก็บไว้ แล้วก็ค่อย ค่อยๆปล่อยให้เขาเติมทีละนิดทีละนิดนะครับมันมันมันระบบน้ำมันถึงจะไม่ไม่ค่อยมีปัญหา ก็จะเติมจากฝั่งตรงนู้นถ้าเกิดวันไหนแดดเราก็ปล่อยให้มัน ให้มันไหลเข้าไปหาทางต้นไม้เรามันก็จะได้ชุ่มชื้นครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ พามาดูระบบระบบน้ำคลองใส้ไก่การการกระจายน้ำให้ ให้พืชครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาพามาดูปลามาดูปลาในคลองใส้ไก่ครับ ว่ามันมีปลากี่ชนิด ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ